สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวเรามาประกอบแปดแปดหนึ่งเก้าของ DABAN ตัวนี้กันนะครับแล้วเดี๋ยวดูนะฮะว่าจะไปทำสีจุดไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็ คันไม้คันมือซะเหลือเกินนะเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวแปดแปดหนึ่งเก้าของค่าย DABAN นะครับเป็นตัว JAGD DOGA นะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบยืนคู่กับตัวซาซาบี้นะว่ามันจะตัวขนาดไหนคู่มือการประกอบนะครับแล้วก็มี decal สติกเกอร์ตัวนี้นะครับ รู้สึกว่าสติกเกอร์แปะแล้วไม่รู้ว่าจะเรียบเนียนหรือเปล่านะเดี๋ยวเราต้องไปดูนะครับว่าสติกเกอร์มันจะแปะแล้ว เนียนหรือเปล่านะครับส่วน decal เราก็อาจจะไปติดกันนะครับผมเดี๋ยวเราดูนะฮะ ประกอบก่อนเลยรู้สึกว่าหัวจะมีมาให้สองหัวนะฮะหลังจากที่แกะกล่องมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบหัวก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ประกอบตัวนะครับ ก็ แปะไว้ก่อนนะครับแผง G นั่นเองนะครับ นะก็จะได้หาง่ายๆนะครับว่าแผงอะไรนะครับแปะไว้แบบนี้นั่นเองนะครับทุกอันเลยนะครับ ส่วนใหญ่แผงจะเป็น undergate หมดแล้วนะครับที่อยู่ใต้ล่างนะครับต้องตัดสองรอบนะครับ เก็บรอยนิดนึงนะครับ รอย undergate นะฮะ ก็จะมีหลาย step นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ หมุนได้นะครับ ตาหมุนได้นะเอ้ยเข้าท่าดีนะครับ หัวเสร็จแล้วนะครับ อ่ะชุดไฟนะครับอันนี้ไม่มีฐานรองนะครับผมนี่ ฐานสองคูณสี่มิลนะฮะมันบอกอยู่นะครับตอนแรกมองไม่เห็นนะ ในส่วนของเบอร์ฐานนะครับมันให้ใส่ตัวเอ่อ ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด นั่นเองนะครับ ซี อาร์ เก้าสองเจ็ด ก้อนเดียวนะครับเดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับไปหาดูมันเป็นฐานสามโวลต์นะครับเพราะว่าพวกนี้มันแค่หนึ่ง หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับมันไม่พอนะครับมันต้องใช้ฐานสามโวลต์นะครับประมาณนี้นะฮะ มีของตัวบันไดเป็นไฟสีส้มแทนนะครับเดี๋ยวลองอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปประกอบในส่วนของตัวแขนให้ดูอีกทีนึงนะครับผม แขนนะฮะ แขนต่อมาแล้วก็ได้แบบนี้นะครับผมไอ้ยางๆมันจะอยู่ด้านหลังตรงแขนนะครับช่วงนี้จะจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ นี่ก็ขยับงอได้นะฮะ เออท่าดีนะครับประมาณนี้นะฮะในส่วนของแขนนะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะครับในส่วนของชิ้นนี้นะครับเราก็ต้องใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ ข้อไปแบบนี้นะครับ ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับใส่ข้างบนตรงนี้ก่อนนะครับ เราค่อยกดด้านข้างตรงนี้นะฮะแค่นี้เองเข้าแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะ แกะไปทำสีนี่อาจจะต้อง มีหักกันบ้างนะครับเพราะว่าแน่นจริงๆนะฮะ ยังไงก็ลองหาวัสลีนทาสักนิดนึงนะครับ จะได้ถอดออกง่ายๆนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขยับได้นะครับแล้วก็จะมีชิ้นนี้นะฮะ ด้านในตรงนี้นะครับดันให้มันชิดริมนะครับมันจะมีรูสองรูนะครับมันใส่ลำบากหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเรา ดันถูกวิธีนะครับมันก็จะใส่ง่ายเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมี ด้านข้างตรงเกาะอกนะครับ ชิ้นนี้นะฮะในคู่มือก็บอกให้ใส่ตรงคว่ำเข้าไปตรงนี้นั่นเองนะครับคว่ำเข้าไปเลยนะฮะ นี่ แบบนี้นะฮะ นะฮะมันก็จะปิดช่องว่างตรงนี้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับผม กดลงไปเลยนะครับประมาณนี้แค่นี้นะครับแล้วก็นะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับในส่วนของตรงจอยตรงนี้นะฮะเดือยตรงนี้นะครับ ยัดเข้ารูตรงนี้นะครับข้างในเป็น พี ซี นะครับยัดค่อนข้างยากนะครับก็เลยทาวัสลีนไปนิดนึงนะครับเพื่อที่เวลาดึงออกนั่นเองนะครับจะได้ง่ายๆหน่อยนะฮะเพราะว่าอันนี้มันแน่นมากนะ โคตรแน่นเลยดูดินี่ขนาดทาวัสลีนแล้วนะ ให้มันลื่นหน่อยนะไม่งั้น อาจจะหักได้นะครับตัวช่วยก็คือวัสลีนนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะฮะอาจจะต้องทำสีโครงใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูนะก็จะมีรอยตรงนี้นะครับมันเห็นชัดหน่อยนะครับ แต่ก็ขัดไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขัดตรงนี้หน่อยนึงนะครับก็จะใช้ตัวขัดตัวนี้นะฮะ แค่นี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วก็เอาตัวเรียบ ขัดไปอีกทีหนึ่งนะครับด้วยไอตัว นี้นะฮะ สามกับสี่นะครับ นะแล้วก็สีอีกรอบเดียวนะครับ ใช้ได้แล้วนะ ใครจะไปทำสีหรือจะไปทำอะไรก็ใช้ได้แล้วนะ แค่นี้พอนะครับ นะ นะฮะ รอย ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้แค่แป๊บเดียวนะ ถ้าใครให้มันเนียนหน่อยนะครับ ก็ขัดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะ เวลาขัด ในส่วนของกระโปรงหน้าตรงนี้นะครับ เราต้องทา วัสลีนนิดนึงนะ เพราะว่าดึงไม่ออกเลย แน่นมากนะครับ ในส่วน ก็จะเลื่อน อา แบบนี้นะ ชิ้นนี้เข้าไปนะฮะ ค่อนข้างแน่นนะครับ แกะอาจจะหักได้นะฮะ ยังไงก็ ทาทาไว้ก่อน ถ้าประกบไปเลยนะฮะ มันแกะไม่ออกแน่ๆเลยนะ เพื่อ ความปลอดภัยนะฮะ เวลาเราแกะมันจะไม่หักนะ โปรงหน้านะ ดึงแข็งหน่อยนะ เห็นไหม ดูดิ นี่ แข็งมากนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตรงชิ้นโครงนะครับ ผมจะใช้ตัววัสลีนนะฮะ วัสลีนก็ใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับโอ้โหงานจีนนะฮะ ต้องมีติดไว้เลยนะครับ วัสลีนนะฮะ ที่ขาดไม่ได้นะครับ เจ็บนิ้ว แอบเจ็บนิ้วหน่อยๆนะ ตัวนี้แอบเจ็บนิ้วหน่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ ในส่วนของตัวโครงนั่นเองนะครับ เพราะชิ้นข้างนอกในส่วนของพวกเกาะพวกนี้นะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ากดง่ายนะครับ แต่ในส่วนของชิ้นโครงนั่นเองนะครับ มันจะฝืดหน่อย เออแนะนำก็ แต้มวัสลีนไปนะครับ นี้หน่อยๆนะฮะ ไม่ต้องแต้มเยอะนะครับ เช็ดก่อน มันอันนี้เยอะเกิน เวลาเราจะถอดไปทำสีหรืออะไรนะครับ มันจะได้ถอดง่ายๆ แกะง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของโครงไม่มีอะไรนะครับ ก็แอบเจ็บนิ้วนิดๆนะฮะ เนี่ย ช่วงโครงตัวนี้ครับ อันนี้ขนาด อันนี้ขนาด เอ่อทาวัสลีนแล้วนะครับ ก็ยัง แน่นอยู่นะ ยังแน่นอยู่นะครับ แล้วเวลาถอดมันก็จะถอดง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราทาวัสลีนนะ มันก็จะแกะง่ายเลย ง่ายเลยแหละนะฮะ เผื่อใครจะแกะไปทำสีหรือประกอบผิดประกอบลืมข้างในลืมชิ้นส่วนอะไรประมาณนี้นะฮะ ง่ายขึ้นนั่นเองนะ เออ เนี่ย เวลาเราลืมใส่นู่นนี่นั่นนะ เราก็ถอดง่ายหน่อยนะ แค่นี้เองนะครับ ก็หลุดแล้วนะฮะ ไม่มีเดือยเดือยก็ไม่หักด้วยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของโครงไม่มีอะไรนะฮะ รายละเอียดมีแล้วนะครับ ทำสีหน่อยนะฮะ สวยเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เกาะแบบนี้นะครับ ช่วงข้างหลังนี่เหมือนตัวซาซาบินะ แล้วก็ตรงนี้ แต่ลูกเล่นรายละเอียดมันจะน้อยกว่านั่นเองนะครับ ชิ้นข้างหน้าเปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็เปิดได้ชิ้นด้านข้างตรงนี้นะครับ ส่วนของตรง เอวกระโปรงประมาณนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ขยับได้ นี่เปิดตรงนี้ได้นะ มีอาวุธเล็กๆอยู่ตรงมีดอยู่ตรงนี้นะ ข้างในนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ สวยดีนะสีเขียว สวยอยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับสีตัวนี้นะสีสวยนะ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู จุดหินนะครับที่หลายๆคนอาจจะหัวร้อนนะครับตั้งแต่ไอตัวซัสบี้แล้วนะครับมันใส่ค่อนข้างลำบากนะครับแต่ถ้าเกิดเรารู้วิธีการใส่นะครับมันจะใส่ง่ายมากๆเลยนะสำหรับอาวุธของเขานั่นเองนะครับที่มันอยู่ตรงด้านหลังนะครับเราอ่ะเวลาเราดันปลายนี้กลับนะครับมันก็จะปิดได้แบบนี้แบบแรกนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วเราก็ตัวแกนตรงนี้นะครับ แกนตรงไอ้ยาวๆอันนี้นะครับเราต้องตัดดีๆนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะถ้ามันเหลือติ่งมันจะกดไม่ได้นะครับมันจะเข้าไปข้างในไม่ได้ อ่ะพอตัดออกหมดแล้วนะครับ เสียบเข้าไปตรงร่องนี้เลยนะฮะอ่ะเสียบเข้าไปนะครับ ประมาณนี้มาพอหลังจากที่เราเสียบตัวนี้เข้าไปเสร็จแล้วนะครับเรามาดูนะครับไอ้สามตำแหน่งตรงนี้นะฮะจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับ สามแง่งตรงนี้นะครับ ต้องให้มันเข้าร่องไอ้ตรงนี้นะฮะ นี่ร่องสามแง่งนี้นะเราใส่เข้าไปก่อนเลย เล็งด้วยนะครับว่ามันตรงตรงไหนนะครับถ้าใส่ผิดมันก็จะกดไม่ได้นั่นเองนะฮะ อ่าแล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับข้างในนะครับมันจะเป็นไอ้ขีดๆตรงนี้ครับ เดือยตรงนี้ครับสี่อันนะครับ ไอ้สี่อันตรงนี้นะครับเราต้องเอาให้มันตรงตรงที่มันว่างช่องว่างตรงนี้นะครับนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะ นี่ทั้งสี่ด้านนะครับ อ่ะเพื่อที่จะยึดเกาะ ไอ้ตัวนี้นะครับไม่ให้มันหลุดนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ ตรงแล้วใช่ไหมครับนะครับเราก็ค่อยๆ อาดนี่ครับตรงนี้นะฮะ ขีดมันก็จะตรงตรงนี้นะครับ ค่อยๆดันขึ้นออกมาก่อนนะครับดันนิดเดียวนะครับอย่าดันแรงนะครับ ดันขึ้นมาแค่นี้นะพอไอ้ตัวนี้กดลงไปได้นะครับ มันจะมีร่องของมันนะฮะ กดลงไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปครบแล้วนะเราก็ดันตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ อ่ะให้สุดนะครับนี่แบบนี้นะฮะ โอเคนะครับไอตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ แปลว่าใส่ถูกนะครับเป็นแบบนี้นะฮะเป็นตัวดันนะครับข้างหลังนะครับ เราดันกลับมามันก็จะปิด แบบนี้นะฮะแค่นี้นะครับวิธีการประกอบนะฮะมันก็จะ หุบได้กางได้แบบนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปประกอบให้เสร็จ อ่ะก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับตัวนี้มันไม่มีตัวอย่างมาคู่มือมานะครับเราก็ ประกอบไปนะครับมันประกอบไม่ยากนะครับอันนี้นะฮะ ใส่เข้าไปแค่นี้นะครับแล้วก็ตัวนี้อย่าลืมใส่ พี ซี ด้วยนะครับ แล้วก็กบไฟแค่นี้นะครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรเลยมันก็จะมีตัวครอบตัวนี้นะครับ ด้านนี้นะฮะ ครอบแบบนี้นะครับผมเวลาเปลี่ยนตรงช่วง เกาะไหล่นั่นเองนะครับ ไหล่ตัวนี้นะฮะถอดออก แบบนี้นะครับ อ่ะเราก็จะได้ อาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มาใส่แบบนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะ อ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับกับข้างนี้นะฮะ นี้ก็จะเปิดพะเงิกพะเงิกได้อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็จะใส่เป็นชิวตัวนี้นะฮะ ได้นะครับ สวยดีนะฮะอ่ะประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกนี้นะครับมันจะเป็นสติกเกอร์มาให้แปะนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าใครจะไปทำสีอะไรยังไงนะครับ ทั้งชุดเลยอ่ะ เอานี้ออกนะฮะ แบบนี้นั่นเองนะครับ อ่ะก็จะได้ปลอกแขนอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราทำให้ดูอีกทีไปทำสีดีกว่านะอ่ะไปทำสีดีกว่านะครับในส่วนของชิ้นนี้นะน่าจะสวยดีนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตัวสติกเกอร์คือเราไม่ต้องใช้เลยนะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชิ้นตรง ข้อมือนั่นเองนะครับประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ยัดยากที่สุดก็คือจะเป็นจอยตรงนี้นะฮะ ออกเต็มแรงนะครับออกเต็มแรงกดเข้าไปเลยนะครับข้างในมันเป็น พี ซี นะฮะ เราก็หาตัวช่วยนะครับวัสลีนนะครับตัววัสลีนนะฮะ หยอดเข้าไปก่อนนะฮะหยอดเข้าไปในร่องตัว พี ซี นะฮะ หยอดเข้าไปก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเหลานะครับตัวเหลา ตัว พี ซี หรือเหลาตัวจอยตัวนี้นะฮะ มันจะหลวมเลยนะครับและจุดนี้มันคือค่อนข้างที่จะสำคัญเลยทีเดียวนะฮะเวลาเรา ขยับหรืออะไรนะฮะมันอาจจะหลุดได้นะครับแต่อันนี้เราขยับยังไงก็ไม่หลุดนะครับแล้วก็ไม่ได้แน่นอะไรเลยนะฮะ มันแค่กดเข้ายากเฉยๆนะครับถ้าเกิดเราไป เหลานะฮะรับรองเลยว่าหลุดแน่นอนหลวมแน่นอนนะครับ พี ซี มันผสมยางนะฮะมันมีความยืดหยุ่นของมันอยู่แล้วนะฮะให้ดูนะฮะแกะออกหรือเปล่าเพราะว่ามันแน่นอ่ะโอเคนะฮะ ทาวัสลีนอย่างเดียวนะครับข้างในเป็นยาง พี ซี นะฮะถ้าเกิดว่าเราไปเหลานะครับ ตัวพลาสติกกับ พี ซี มันจะไม่อยู่เลยนะฮะมันจะลื่นมันจะหลุดง่ายเลยนะครับ นี่เพราะฉะนั้น ใช้ตัววัสลีนหยอดนะครับใช้ได้เลยนะฮะ นะ เข้าง่ายแล้วนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ใส่ที่ขาเลยนะครับ ก็มีมือมาให้เปลี่ยนนะครับมือนิ้วตัวนี้แบบขยับได้นะครับมีมาหนึ่งคู่นั่นเองนะฮะ ก็วิธีการประกอบ ต่อดูดีๆนะครับมันจะมีเล็กมีใหญ่นะฮะเราต้องดูดีๆนะฮะในคู่มือนะครับ อันนี้นะฮะขยับได้แบบนี้นะครับ นิ้วมันจะไม่เท่ากันนั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็มีมือกำนะครับ กับมือยิงปืนนะฮะ ฮะมือยิงปืนนะครับแบบนี้นะฮะหนึ่งคู่นะครับแล้วก็เป็นมือกำนะครับหนึ่งคู่นะครับเป็นมือถือดาบอีกหนึ่งคู่นะครับ อยู่ในตัวหุ่นนะฮะมีปืนมาให้สองกระบอกนะฮะ แบบนี้นะฮะ มีมี saber สองอันนะครับเดี๋ยว มีที่เสียบให้ดูนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวโล่ตัวนี้นะครับมันจะ ทำได้อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับอ่าแบบนี้นะ มันจะทำได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวโล่นะฮะผมชอบแบบนี้นะครับผมก็เลยประกอบแบบนี้ไปเลยนะครับติดดีคอนิดนึงนะฮะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับตัวนี้นะฮะตรงเกาะไหล่นะครับ นี่นี่นะฮะ อ่ะแล้วก็มีสองชิ้นนะครับที่ติดตรงไหล่นะฮะมีอาวุธมีมาให้นะครับก็จะมี ที่ สำรองมาให้เหลือๆนะครับเผื่อเอาไว้ทำสีหรืออะไรนะครับประมาณนี้อันนี้เอาไว้ติดด้านหลังนะครับ ไว้ติด part funnel ข้างหลังนะครับนี่อันนี้มาให้นะครับก็ดัดไปแค่สองอันนะครับ มือถือดาบได้นะครับ ท่าดีเอ้ยประมาณนี้เลยนะนี่ เท่ไปเลยนะเออประมาณนี้นะครับ นี่วิธีการ เอ้ยประกอบตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ นี่นะ เอามายืนคู่กับตัวซาลาบี้ดูนะครับตัวซาลาบี้นี่ตัวยังยังไงก็ยังใหญ่กว่านะครับแล้วก็รายละเอียดของเขานี่แน่นกว่านะครับอ่ะมายืนคู่กันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็สวยดีนะครับผม